ผู้ใดมาถึง
เอาก็รถบักคันขาวเด้200
รถว่าสิมาขายเจ้าเขาสิซื้อตะเกีย
เมืองแห่งทะเลทราย เออ นี่แบบเลยใส่ฮอตคอม
เอ้ย
นี่เอานายเอาป้านี่เอา
เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยกล่องแม่งซ่าเหรอวะ กลัวอย่างเดียว ขัดกันที่หลัง
เดี๋ยวมันออกจากตัวมือจากอันนี้บ่ไกลเห็นวะ น้อยเดียว
งามา
เออออกจากน้ำมาบ่ไกลตัวมือนี่เกีย กันขึ้นมากันเห็นบ้านเห็นยอดกันยืนอยู่ทางนั้นเดี่ยวได้
กดซับเดิมนะซับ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 เดิม
ยาเยียบ่
สุดดีเลย
ยามันต้องไป
ถ่ายไว้ เอาไว้คนที่บ้าน
โอ้ย เนาะ ให้บ้าง เป็นแม่นแขกเนี่ยบ่อันราคาแขกนี่อีกราคาหนึ่งเนี่ย อะไรสิร้องกันอีกเลย
อะไร
ของ
อยู่แล้วล่ะ
คนเข้ากับสำนักท่องเที่ยวเนาะ
อืม
มีสลาดอยู่แล้วสมัยก่อนมีสลาดอยู่ ขายมาโดนแล้วเนาะ
พูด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 
เขาเห็นฝรั่งเขาก็ยังอยากได้เงินเขาเนาะ
คิดว่าเก็บตาต้น เท่าไร30 บาท50 บาท80 บาทคนไทย
โอ้แบตเบิด
ฝรั่งต่อเกิน300ขนาดตาต้น บัตรมวยไทยพร้อมกันนะคนไทย300 500ฝรั่ง2,000กว่านะนั่งอยู่ข้างกัน
โอ้นั่นลุมพินีพวกราชดำเนินเก็บบัตรแม่งเนี่ยเราหลายล้านได้เป็นล้าน
ได้เนี่ย
โอ้สามเอเนี่ยเก่งโลกคาเลยเนาะ เก่งครับสามเอเนี่ย
สามีติ้งฟ้องจริง
เดี๋ยวมันเกียงเสียกูเบิ่งในคลิปเนาะมันตีเนาะโอ้ยมันซ้อมแม่ น้องเขาลงแม่ สามเอแม่
สามดีไก่ย่างห้าดาวยิง
เก่งครับ
ตีระดับมวยเก็บบัตรเงินล้านเนาะ
เออ นี่ราชดำเนินแม่ ลุมพินีแม่ เก็บบัตรมือบักสามเอไปตีเก็บบัตรเงินเป็นล้านกว่านะ
เงียบหมด
ฮะ
เงียบหมด
สามเอ
บอกว่า
นี่มันชัดเจนแล้ว
ตีระดับกูอีกตลอดนะสามี
ตีมันดีวะเนาะเรื่องดีวะสามีอะไร สลัดเด้อม้อยมาคาเนี่ย
เดิมพันก็บักติงท้อง3 ล้าน 3
เนี่ย
ไอ้สาม
แต่ว่ามันตีได้โดนมันก็อายุหลายเลยเด้ว่าแต่มันเป็นมวยเชือกมันเลยตีได้โดนวะ ฝีมือบ่คาเนี่ย ไอ้น้อยเบีย
เออ
มวยฝีมือเขาเบิ่งให้น่ะฝีมือวะ
ไก่ย่างห้าดาว
เตะถีบ แบบดักแข้งนะ
แข่งอยู่
แต่พ่อนอกกับนอกบ่คานี่ก็ได้ศอกมันเลย ถ้ามัดใส่ได้อะ
แข่งว่าบัดแข่งเสีย
เออเตะเตะนี่แห้งอะเตะอีสายมัน
ตบ เนี่ยสามเอเนี่ยมวยนี่ระดับเกรดเอ สามเอติงท้องกันเกรดเอวะ
ย่างใกล้ๆกันเนาะ มือน่วมแตะกันมาเนี่ยตีกัน ถีบ ลบโอ้
เข้าร้านแรกก็ถามหาบีบักก็บักห่านั่นบ่รู้เรื่องว่ะ บักนี่ว่าบีโอ้บีบีว่าซั่นย่างไปปาดมาเลยถือตับกวนตับมาเลยอันรู้ดีกันว่า
แสดงว่าไทย
เพราะคนไทยมันเข้าร้านอ่ะเนี่ยเห็นป่ะ
เออ
เพราะว่าตอนเขามาไปแสงไปแสงพาเขาไปซื้อร้านน่ะเนาะร้านปกติ ที่เขาซื้อเนื้อวัวซื้อไก่นี่ แต่ก็โดนครับแค่บริมาณเลย เป็นปี น่าสิได้อินทผลัมพันธุ์ดีๆไปปลูกบ้านจักต้น มาหน่อยจะคุณภาพของบ้าน มันไฟสิเห็นแต่
ก็ฮอดบ้านเรา
ถ่ายรูปสิ ลงเฟซบุ๊กกันเนี่ยอัปเดตเนี่ย
เห็นรถเฉียกมาวางออกมาจากเกียง คิดว่าเจ้าของสิแล่นเลนซ้าย เบิ่งรถขวา ลืมไปเลยว่ารถ
หิ้วนาบูดึงๆเลยแหล้วมึงเอ้ย
แล่นเลนขวา
บีบแต่ล่างแนวเหรอ
นี่